สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำค่ะ เป็นวิธีเพิ่มยอดวิวใน TikTok ของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะทำตามคลิปนี้ไปพร้อมกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะให้เรา search คำว่า เค เอ็ม Social นะคะ เมื่อเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ให้เราติ๊กไปที่สมัครการใช้งานค่ะ คุณผู้ชมสามารถกรอกข้อมูลต่างๆที่ด้านนี้ได้เลย และอย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ให้ติ๊กไปที่ปุ่มสีแดงทางด้านนี้ได้เลย เมื่อเรามีบัญชีการใช้งานอยู่แล้วนะคะ ให้กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะเลือกไปที่ TikTok กันนะคะ ให้เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการต่างๆ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลือกบริการที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ ของลิงก์นะคะ ให้เราเข้าไปที่ TikTok ที่เราต้องการเพิ่มจำนวนยอดวิวกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านนี้ได้เลย เสร็จแล้วกลับมาที่หน้าเว็บของเรากันนะคะ แล้วนำลิงก์มาวางที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของจำนวนนะคะ เราก็จะเลือกจำนวนที่เราต้องการเพิ่มยอดวิวไปนั่นเอง วันนี้ก็จะเลือกไปที่ หนึ่งร้อย ยอดวิวนะคะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้ว ทางระบบนะคะ ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายให้เรานั่นเองนะคะ ให้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะของออเดอร์นะคะ ให้คลิกไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหมายเลขออเดอร์ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของเรานะคะ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานใหม่นะคะ ให้กดมาที่เมนูเติมเงินด้านนี้ก่อนได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอช่องทางการเติมเงิน สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ True Money Wallet ค่ะ หรือจะเป็น Cryptocurrency ก็ได้นะคะ ให้เราอ่านวิธีการใช้งานที่ด้านนี้ และทำตามกันได้เลยสำหรับใครนะคะที่เข้าใช้งานแล้วเกิดปัญหานะคะ กดไปที่ปุ่มติดต่อแอดมินที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหมวดหมู่ต่างๆนะคะ ให้เราเลือกแจ้งปัญหานะคะ และอย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์เมื่อสักครู่ของเราไปด้วยนะคะทำการเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วให้เรากดส่งตัวไปได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้เราคลิกมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ แล้วกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ เมื่อมีการเข้าใช้งานหรือลงทะเบียน และมีการสมัครใช้งานนะคะ เรายังจะได้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยกันค่ะ ถือเป็นการสร้างรายได้ของเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันเลย และทำการกด refresh ไปที่หน้า TikTok ของเราหนึ่งครั้งนะคะ และนี่ก็คือยอดวิวก่อนที่เราจะทำการ refresh นะคะ เราจะทำการกดไปหนึ่งครั้งเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราก็ได้เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาได้ไม่นานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะ วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ